ข้อคิดหนุนใจ
โดย ซินเธีย รัชติ โดยพระเมตตาล้นเหลือของพระองค์ ทรงโปรดให้เราบังเกิดใหม่เข้าในความหวังที่ยั่งยืน โดยการคืนพระชนของพระเยซูคริสต์ และเข้าในมรดกซึ่งไม่เสื่อมสลายและไร้มลทินและไม่ร่วงโรย ซึ่งได้เก็บรักษาไว้ในสวรรค์แล้วเพื่อพวกท่าน 1 เปโตรบทที่ 1 ข้อ 3 ถึง 4 ผู้เขียนเล่าว่าห้องกระจกที่บ้านของท่านใกล้จะทำเสร็จแล้ว ตอนนั้นท่านกำลังคิดว่าจะตกแต่งห้องนั้นอย่างไร ต้องใช้ผ้าที่ทำปลอกหมอนอิงหรือบุเก้าอี้สีอะไร เก้าอี้โซฟาจะเป็นแบบไหน และจะตกแต่งหน้าต่างกระจกบานใหญ่ทั้ง6บานนั้นอย่างไร ปัญหาของท่านก็คือ ท่านอยากจะให้มีแสงเข้ามาในห้องนั้นให้ได้มากที่สุด แต่การที่มีแสงสว่างเข้ามาในห้องเยอะแบบนั้น ก็จะทำให้สีของเฟอร์นิเจอร์ทั้งหลายซีดจางเร็ว ท่านนึกถึงหมอนอิงที่ท่านตั้งใจว่าจะใช้ผ้าสีแดงทำ ก็คงจะกลายเป็นสีชมพูหากทิ้งไว้ในห้องนี้ทุกวัน บางคนอาจจะบอกท่านว่า ทำไมท่านไม่ใช้สีขาว แต่สีขาวก็จะกลายเป็นสีเหลืองเช่นกันหากโดนแสงแดดนานๆ ยิ่งสีผ้าเข้มเท่าไหร่ ก็จะยิ่งจางลงง่ายเท่านั้น แค่เอาไปซักสีก็จางได้แล้ว ถึงแม้วิธีการดูแลผ้าก็คือ ให้ซักในน้ำเย็น ตากในที่ร่ม และเก็บไว้ในตู้ที่แสงแดดส่องไม่ถึง ซึ่งผู้เขียนบอกว่า จริงๆแล้วสิ่งเหล่านั้นไม่ได้มีเขียนไว้บนป้ายที่ติดมากับผ้า แต่ความเป็นจริงที่ว่า เมื่อเวลาผ่านไป สีของผ้าเหล่านั้นก็ต้องจางลง แม้แต่สีทาบ้านก็จางลงเมื่อเวลาผ่านไป ขนาดสีของยางมะตอยที่ใช้ราดถนนเองก็ยังจางลงได้เช่นเดียวกัน แต่พระเยซูทรงให้มรดกแห่งความหวัง ความชื่นชมยินดีและสันติสุขแก่เรา ซึ่งไม่มีวันจางหายไปได้ สิ่งเหล่านั้นพระเจ้าทรงสร้างให้คงทน ไม่มีวันจางหายไปกับกาลเวลา ความหวัง ความชื่นชมยินดี และสันติสุขที่มาจากพระเจ้านั้น จะไม่มีวันเปลี่ยนแปลง เสื่อมสลาย หรือปนเปื้อน ไม่ว่าจะผ่านช่วงเวลาอย่างใดในชีวิตก็ตาม ผู้เขียนบอกว่า เมื่อถึงเวลาที่ท่านต้องเอาผ้าคลุมไปปิดรอยสีจางบนเฟอร์นิเจอร์ในห้องนั้น มันจะเตือนให้ท่านขอบคุณพระเยซู ที่ทรงมอบมรดกอันไม่มีวันเสื่อมสลายจางหายไปไว้ในชีวิตของท่าน ความหวังที่พระเยซูทรงประทานให้เรานั้น ไม่มีวันจางหายไป เราได้ขอบพระคุณพระองค์แล้วหรือยัง
ติดตามข้อคิดหนุนใจได้ทุกวันที่ YouTube Channel คริสตจักรพระพรเชียงใหม่